เอาสวัสดีค่ะ
แล้ว
วันนี้เรามาอยู่ในเกมเหี้ยอะไรคะอธิบายไปสิ
เกม Daddy World มั้ง
ใช่ค่ะ เกมเรียนที่โมโมเยี่ยมมันใส่เหรอ
โอ้ย
เรามาหาเรามาหา เรามาแบบเราพิมพ์ A B C D E F G H I J K L M N กันข้างหน้า
เฮียมากอะ ไปคิดได้เฮียมากค่ะ
A B C A B C
เดี๋ยวได้เอบาซีแน่เลย
ปวดตีนนะมึงอะ
ไอ้ไอ้ที่มึงจะตัดคลิปให้กูคือมึงมีปัญญาคือโทรศัพท์มึงมีปัญญาตัดแล้วเหรอ
ปัญญาแน่นอนค่ะมีสองจีเหี้ย
ฮะ ปัญญาตัดกี่โมง
เหี้ย
นี่เลยกูใช้กูได้ไหม
กูเรียกพี่ชา
เขาถามแต่เดี๋ยวไปแกะอะไรวะเนี่ย
ช่วงนี้เขาพิมพ์
ห้องนี้เขาแปลกๆนะ
เขาพิมพ์ภาษาเอเลี่ยนเหรอ ไม่ได้เรียนภาษาเล็กกูเลย
โอ้ย
เฮียผู้เล่นใหม่ ห้องกระตุกชิบหาย
กี่โมง
เฮียรู้ดิ
เจอตัวเฮียอะไรคะเอ้ยตัวกูโดนตบเลย
อีควายอย่านะอย่าตายนะเพื่อนอัดคลิปอยู่นะ
<laughs> อย่าตาย แค่
ไอ้เฮียที่ชามึงหลบเป็นผู้เล่นใหม่ยิดเมมึง
เนี่ย เดี๋ยว โอ้โห
ไอ้เฮียทีมเราไม่มีตัวฮิวเลยเหรอจริงวะ
น่าจะใช่ว่ะ
ไอ้เฮียรูดี้ดอก ไอ้เฮียอีผีกระสือ
พี่กระสืออ่ะ
เฮ้ยเพื่อนใครก็ได้ปั่น
โอ้ วันนี้วัดนึกที่ชาละ
เฮียมึงเสิร์ฟ
จะ
อีเดอกกูจะโดนทวิตเต็ดหยุ่มหัวมั้งอีอีป๊อปปี้มึงไปรอหน้าลิฟต์ไปยึดแม่มึงยืนคอคุยอะกลัวพ่อมึงเหรออีเหี้ย
ไปรอหน้าเล็บดีกว่าถ้ากันอะ
อีเหี้ยหาพ่อ คำถามนะ ลากทวิตเต็ดมาหาพ่อมึงเหรอ เห็นคำพูดเมื่อกี้ไหม
เดเซลเหรอ
อีเหี้ยนั่นแหละแล็กเอส
เดเซลเหรอ
ไม่อีดอกอี ใครตายวะ ใครตายครับพี่ โอ้ยเหี้ยเกลียดคน
มึงตายเหรอ
พี่ครับพี่ตายยังครับ
ตาย
นึกว่าตาย
เขาบิดหนีเราเลย
โอ อี อาร์
เห็น
ว่ามีเทคสาม
เอา
อีเชี่ยเหลือสองคนละ
เอาสองคนก็สองคนวะถ้างั้น ดูสิจะรอด
นั้นมึงปั่นไปแล้วกัน เดี๋ยวกูลอย
ดูสิจะรอดไหม ขออย่าง
มึงปั่นไว้ยัง
ขออย่างเดียวอย่าเจอเลเซลก็แล้วกัน
จะเศร้าไม่หก
โอ้
เดี๋ยวกูปั่นไว้เดี๋ยวกูลอย
เจอใจ ดูสิเจออะไรไหมรอบนี้
อืม เออเหี้ยจะพี่แก
โอ้โห <laughs> จะสิ้นใจ
เฮ้ยมึง มานี่
โอเค
วิ่งเร็วอยู่นะมึง
แม่ง อยู่ที่แกเลยทีเดียว
ก็ต้องพักสติ
ถามนะ คือเครื่องหายไปไหนหมด
เรื่องมันก็อยู่เนี่ย มีตาถั่วล่ะ
นี่จะอ้าว
เนี่ยทำเป็นเกมนี้โอ
โดนใจ ช่วยด้วย
อะ มึงโดนตีได้ไง ทำให้ติดระดับชั้นต่ำเลยนะมึง
ไว้กูจะตายแล้วกูเหลือหัวใจหนึ่งด่วน
เยี่ยมมึงมานี่
หนาว
ข่วย
โอ้ยสิบสามนาทีแล้วแป๊บเดียว
ว่าจะตาย พอหี กูท้อแท้
ท้อแท้ว่ะ สิบสามนาทีแล้วมึง จบคลิปปะ จบ
จบก็ได้
โอเคถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคน